สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ บางคนเกิดมา ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่วาดฝันไว้ เกิดคำถามต่างๆนานา เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ บ้างก็กล่าวโทษชะตาฟ้าลิขิต ทำให้ชีวิตท้อแท้สิ้นหวังที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า บางคนเริ่มต้นชีวิตดีมีสุขต่อมาภายหลังเปลี่ยนจากสุขกลายเป็นทุกข์ รับกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ จึงเป็นทุกข์เพิ่มขึ้น บางคนเมื่อพบเจอกับปัญหาก็มักจะตั้งคำถามเสมอๆว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ตั้งคำถามโดยที่ไม่มีคำตอบ มากไปกว่านั้นบางคนไม่เข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเกิดเป็นการใช้ความคิดทำร้ายตนเองก็มี สำหรับผู้ที่โชคดีเข้าใจสิ่งต่างๆได้ สามารถคลี่คลายปัญหาลงได้ชีวิตก็ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ แต่สำหรับผู้ที่โชคไม่เข้าข้างรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังในชีวิตเราจะทำอย่างไรดีคัดมาให้คิดวันนี้เราได้คัดข้อคิดคติธรรมดีๆที่เป็นประโยชน์เพื่อสร้างพลังชีวิตให้กับทุกท่านก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีพลังเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวเราเองบางทีก็สกปรก จะไปคาดหวังให้คนอื่นสะอาดหมดจดได้อย่างไร
คนเราทุกคนไม่มีใครดีพร้อมในทุกๆเรื่อง แม้กระทั่งตัวเราเองดังนั้นการที่เราจะคาดหวังให้ผู้อื่นดีพร้อมในทุกๆเรื่องจึงเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามทุกการกระทำก็ขอให้เริ่มต้นจากการคิดดีทำดีนะคะ ขอขอบคุณข้อคิดคติธรรมดีๆจาก Social Network คัดมาให้คิดวันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนพบกันครั้งหน้าเวลาเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ